สวัสดีครับน้องๆวันนี้พบกับพี่โมแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นพี่โมนอนเมื่อกี้ขอจัดทรงผมให้หล่อๆก่อน อ่ะหล่อยัง วันนี้พบกับพี่โมแล้วนะครับซึ่งวันนี้พี่โมก็จะมารีวิวไอตัวรองเท้าสามล้อร้อยสิบนะครับอ่าจะมีอยู่สองรุ่นนะครับผมสองรุ่นอ่าคือ ตัว สามพันแปดร้อย บาทแล้วก็ตัว สองพันเก้าร้อย บาทเราจะมาดูความแตกต่างกันว่าอ่ามันแตกต่างกันยังไงทำไมราคามันถึงต่างกันขนาดนี้อ่าทำไมตัวนี้แค่ราคา สองพันเก้าร้อย ทำไมตัวนี้ราคา สามพันแปดร้อย นะครับถ้าน้องพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เอาละครับน้องๆมาเริ่มกันที่ตัวราคา สามพันแปดร้อย บาทก่อนนะครับผมนี่อุ้ย แค่ดึงถุงออกก็ล้อหมุนละอ่ะไอตัวนี้คือสามล้อล้อเป็นขนาดล้อร้อยสิบนะครับผมเฟรมตัวนี้อ่ะดูข้างนี้เฟรมตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้ทั้งสามล้อนะครับแล้วก็สี่ล้อ ในเฟรมเดียวนะครับอ่ะเล่นเป็นได้ทั้ง speed skate slalom skate แล้วก็ฟรีสไตล์สเก็ตนะครับผมได้ทั้งได้ทั้งหมดเลยคือซื้อตัวนี้ตัวเดียวไปครบเลยนะครับเล่นได้ทุกอย่างทุกแบบเลยไอ้ตัวนี้คือตัวราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับผมอ่านี่เดี๋ยวพี่ให้ดูรอบๆโอ้สวยนะ จะเป็นสีนี้เลย และมันดีกว่ามันอ่าต่างกว่ามันแพงกว่าไอ้ตัว สามพันเจ็ดร้อย บาทยังไงหนึ่งก็คือ ตัวล้อครับตัวล้อจะจะแบบจะดีกว่านิ่มกว่าดูกลมกลืนดูอะไรกว่าครับจะสวยงามกว่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวลูกปืนนะครับผม เป็นตัว เอเปก เอเบกอ่าเอเบกไม่ใช่เอเปกสิเอเบกเก้านะครับผมซึ่งจะไหลลื่นกว่าไอ้ตัว สองพันแปด เอ้ยไอ้ตัว สองพันเก้า ที่มันเป็น เอเบกเจ็ดนะครับผมเนี่ยจะไหลลื่นมากเลยดูนะครับเนี่ย อืมจะไหลลื่นกว่า อ่า จะไหลลื่นกว่า ไหม อ่าจะไหลลื่นกว่า ทรงจะสวยกว่าอ่าทรงพวกอ่าเฟรมโอ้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  เกือบหลุดมือไอ้ทรงจะสวยกว่าแล้วก็อ่าแล้วก็ตัว soft นะครับผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูตัว soft ข้างใน เนี่ยแกะกล่องนิดแป๊บหนึ่ง นี่ ไอ้ตัว soft ข้างในก็จะลายลายเดียวกันนะครับกับตัว สองพันเก้า อ่าเป็นลายเดียวกันเลยแต่ว่า soft ข้างในตรงนี้จะจะหนานุ่มกว่านะครับผมจะหนานุ่มกว่านิดนึงอ่าจะหนานุ่มกว่าใส่สบายกว่านิดนึงนะครับผมไม่ได้ต่างอะไรกันมากอ่าราคาตัวนี้ก็ สามพันแปดร้อย บาทถือว่าสมราคาเลยนะครับถือว่าดีเลยทีเดียวอ่าซื้อรองเท้าคู่นี้ไปคู่เดียวถือว่าคุ้มได้ทั้ง speed skate slalom skate แล้วก็ฟรีสไตล์สเก็ตนะครับผมซึ่งเราสามารถ เปลี่ยนได้ตลอดถ้าเรามีล้ออ่าแค่ซื้อตัวนี้ไป แล้วก็ไปซื้อล้อมาอ่าที่จะมาใส่สี่ล้อมาเป็น slalom หรือจะเอามาเป็นสไลด์ฟรีสไตล์อะไรก็แล้วแต่เราแค่เปลี่ยนล้อเฉยๆนะครับผมคือซื้อคู่เดียวไปคือคุ้มมากในราคา สามพันแปดร้อย นะครับผมอ่ะฝากไว้อ่ะดู ฝากไว้ให้เสร็จ อ่ะต่อไป อ่าจะเป็นตัว สองพันเก้าร้อย นะครับผม เดี๋ยวผมขอแกะก่อนอ่านี่ โอ้ นี่ สองพันเก้าร้อย ก็จะเป็นสีสันประมาณนี้อ่าอันนี้คือตัว สองพันเก้าร้อย นะครับผมเป็นตัวอ่าลูกปืน A เบกเจ็ดอ่าการหมุนก็จะประมาณนี้นะครับอ่าจะเห็นความแตกต่าง ลูกปืนก็จะไม่ลื่นเท่าตัวอ่า สามพันแปดร้อย เท่าไหร่นะครับนี่ความแตกต่างอ่าแต่ลายสีสันก็ ถือว่าสวยนะครับเฟรมอ่าตัวเฟรมตัวนี้ก็จะเป็น สีเหลืองทองอ่าตัวลายตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองทองนะครับสำหรับใครที่ชอบสีนี้ลายนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมเป็นล้อหนึ่งร้อยสิบอ่าเดี๋ยวอธิบายตัวเฟรมก่อนตัวเฟรมเหมือนกันเลย สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันเลยเปลี่ยนเป็น speed ก็ได้ slalom ก็ได้ หรือฟรีสไตล์สเก็ตก็ได้นะครับใส่ได้หนึ่งล้อสองล้อสามล้อสี่ล้อเหมือนกันถ้าจะใส่ speed ก็ใส่สามล้อ ถ้าจะเป็น slalom หรือว่าเป็นฟรีสไตล์ไปสไลด์ก็ใส่สี่ล้อได้อันนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ตัวที่แตกต่างกันอีกตัวหนึ่งก็คือเซิร์ฟเอยตัว soft ข้างใน อ่า soft ข้างในถ้าน้องๆสังเกตดีๆ อ่า ลายจะเป็นลายเดียวกันเลย ลายเดียวกันแต่ตัว soft จะต่างกันคือ soft แข็งกว่า แข็งกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตแกะไอ้ตัวเนี้ยมาเทียบ soft กันนะให้ให้ดูให้เห็นชัดเจนไอ้ตัว สามพันแปดร้อย เนี่ย อ่ะ มันมีความต่างของมันอยู่อุ้ย เนี่ยสองตัวเอากองไว้บนตักของพี่โมก่อนแล้วกัน อ่าดูนะครับ ความต่างอันนี้คือ soft ของ สามพันแปดร้อย อันนี้ soft ของ สองพันเก้าร้อย อันนี้ soft สามพันแปดร้อย นะครับอ่าดูความนุ่มของมัน อ่าสีก็จะแตกต่างกันหน่อยนุ่มก็นุ่มกว่าอันนี้ก็จะเป็นสีดำๆนะครับแข็งก็แข็งแข็งกว่าจะอ่าถ้าเราซื้อไปใหม่ๆยังไม่ชินก็ไอตัวนี้ soft ตัวนี้ก็จะค่อนข้างเจ็บเท้ากว่าอยู่นิดนึงแต่ถ้าเราใส่ชินแล้วมันก็จะเข้ากับเท้าเราก็จะไม่ปวดนะครับแต่ตัวนี้ก็จะสบายเท้าเราหน่อยเพราะว่ามันนิ่ม มันนิ่มมันอะไรกว่านะครับผมราคาก็แตกต่างกันนะครับ สองพันเก้าร้อย กับอ่า สามพันแปดร้อย นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดอื่นๆกันอีกนะครับผม เอาละครับน้องๆ อีกอย่างหนึ่ง ที่แตกต่างกันนะครับที่พี่โมเห็นได้ชัดตอนนี้ ก็คือตัวน้ำหนักนะครับผมตัวน้ำหนัก สองพันเก้าร้อย เนี่ยจะน้ำหนักเยอะกว่าตัว สองพันแปดร้อย นิดนึงเอ้ยตัว สามพันแปดร้อย นิดนึงครับโอ้โหพูดผิดอ่าไอตัว สองพันเก้าร้อย เนี่ยจะอ่าดูจากสวดทรงลักษณะ ใครชอบแบบไหนมันก็สวยกันสวยนะครับแต่สวยคนละแบบสำหรับตัวนี้ก็จะน้ำหนักเยอะกว่าอันนี้ก็จะน้ำหนักเบากว่านะครับผมอ่าแล้วก็ตัวเฟรม ใครชอบลายแบ็กแมนก็ตัวนี้เลยครับ ลายค้างคาวลายธรรมดาก็จะเป็นตัวนี้นะ อ่าสองสองหรือว่าใครแบบ อ่าชอบอีกแบบหนึ่งก็คือเอาสามารถเอาเฟรมเอาเฟรมของตัว สองพันเก้าร้อย มาใส่ตัว สามพันแปดร้อย ได้ สามารถสลับเฟรมกันได้นะอ่าถ้าใครแบบเฮ้ยไม่ชอบสีดำครับอ่าชอบสีทองอ่ะมันก็สวยไปอีกแบบนะ ถ้าเราใส่แบบเนี้ยเอออ่าถ้าเราใส่มันก็จะสวยไปอีกแบบนะครับผมอ่า ถ้าใครสนใจนะครับผมสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผม ผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับผม สำหรับคนที่เล่นใหม่ๆอ่ะสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆเอางี้ดีกว่าส่วนมากคนที่จะหัดเล่นใหม่ๆจะกลัวไอ้ตัวล้อร้อยสิบไม่ต้องกลัวนะครับผมล้อร้อยสิบเล่นง่ายมันไม่ได้ยากอ่ะมันอาจจะสูงกว่านิดนึงแต่มันเล่นง่ายนะครับผมน้องๆที่ลานผมเด็กๆนักกีฬาผมส่วนมากเขาก็ใส่รุ่นนี้กันเป็นล้อร้อยสิบกันนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผม ฝากไว้ครับ ก่อนที่จะจากกันไป ของดี ไม่จำเป็นต้องแพง และของแพงไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปแล้วของถูกก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะ ของพี่โมอ่ะดีสุดแล้วแล้วก็ถูก <laughs> เอางี้แล้วกันอ่าฝากไว้ ฝากไว้สองคู่สำหรับสาย speed หรือว่าสายต่างๆอ่า จะชอบ สองพันเก้าร้อย หรือ สามพันแปดร้อย เลือกเอาเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว